กิ๊บล็อกกระเด็นหายเลย แล้วเราจะ ซื้อกิ๊บล็อกที่ไหน
ร้านอะไรไม่มีเหรอ
เอา ไอ้ไขควงแบนแดงที่ไหน
อ๋อมันหักใช่ไหมพี่
ใช่ขาดนี่
มันหัก
อ๋อมันขาดออกปั๊มกระเด็นออกเลยอ่ะ
ดีนะ อันนี้ของเก่าอันนี้ที่เราเคยเก็บไว้จากอะไรลูกค้า เราคิดว่ามันหาซื้อยากก็เลยเก็บไว้ กว่าจะหาเจอนะครับผม
ปั๊มล่างเนี่ยสลักปั๊มล่างเนี่ย
ได้ใช้แล้ว มาประกอบเลย
อ๋อ จะได้ไวหน่อยไม่ต้อง
ใส่ปั๊มคลัตช์ต้องไล่น้ำมันอีกวะเนี่ย
เอาอ้อมถ่ายรูปไว้หน่อยถ่ายรูปตัวนี้ไว้ ใส่ตัวนี้ครับ อันนี้ของเก่าเอาของไว้ไหม เอาถ่าย
สองลูกนี่มีบ้านลูกค้าด้วยดิ เป็ด7เป็ด8แล้วไม่เท่าไหร่มีบ้านลูกค้าอะไรเดี๋ยวต้องโทรไป ด้วย นี่ขับมอเตอร์ไซค์อะไรก็ไม่พี่
ว่าจะหลุดได้ยังไงเนาะมันก็ล็อกอยู่ที่ไหนได้ขาดเลย
สองลูกดิ เฟส7กับเฟส8ไงเฟส7มีบ้านลูกค้าไง เนี่ยมีช้าเดี๋ยวต้องไปเร่งเฟส7เอาพี่ไฟเนี่ยไม่มีเฟส นี่ได้กี่ร้านแล้ว เฮ้ย10 โมงอยู่
เอาเคเบิลไทพี่หน่อยรัดไว้อย่าให้มันดิ้นด้วย คัตเตอร์
เสร็จแล้วไอเนี้ย